สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pathitta ji รภัทรทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกระโดน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งค่ะ โรงเรียนบ้านหนองกระโดน ตั้งอยู่ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษา สาม ระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบ คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน โรงเรียนบ้านหนองกระโดนได้ปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษมา สอง ระยะแล้วนะคะ ในระยะแรกเนี่ยปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษระยะที่สอง ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษตามประกาศของเอ่อกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ตามประกาศของเอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะคะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นะคะ โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวทางของสพฐ โดยได้จัดประชุมคณะครูเพื่อเตรียมการวางแผนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน มีการปรับตารางเรียนตารางสอนให้สอดคล้องกับการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า มีการประสานไปยังผู้ปกครองเพื่อให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ของผู้ช่วยครูนะคะว่าท่านผู้ปกครองต้องต้องทำอย่างไรบ้างในการช่วยครูในครั้งนี้นะคะรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของครูในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้นะคะซึ่งการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหนองกระโดนในระดับก่อนประถมศึกษานะเราก็จะเน้นที่ on hand กับ on demand เป็นหลักส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เราก็จะผสมผสานทั้ง สี่ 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 on นะคะก็จะมีทั้ง on hand on demand ออนไลน์แล้วก็ on air นะคะ ในส่วนของ เอ่อการจัดการเรียนการสอนในทุกๆวันเนี่ยคุณครูก็จะ รายงานสถานการณ์การเข้าเรียนของนักเรียนให้ผู้อำนวยการทราบผ่านทาง ไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ในทุกๆวันศุกร์คุณครูก็จะ ส่งรายงานแบบบันทึกการเข้าเรียน แบบบันทึกการสอนนะคะของให้ให้กับผู้อำนวยการทราบนะคะ ในส่วนของห้องเรียนนะคะคุณครูก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์นะคะมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ในการจัดการเรียนการสอน เฟซบุ๊กนะคะสอนผ่านทางแชทเฟซนะคะ แล้วก็ใน ช่องทางอื่นที่ที่นักเรียน ไม่สามารถเข้าถึงเนี่ย คุณครูก็จะ ช่วยเหลือโดยโดยการใช้ ใบงานแบบฝึกนะคะ ปิดคลิป
คะ คุณแม่จะบอกให้น้องไข่เจียวดื่มนมตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนหนึ่งแก้ว กลับมาบ้านคุณแม่ก็จะบอกให้น้องไข่เจียวดื่มนมอีกหนึ่งแก้ว น้องไข่เจียวสงสัยว่าทำไมต้องดื่มนมเยอะขนาดนี้
อาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลอง
ตั้นครับ เราวิธีการแปรงฟันกันนะครับ อันไหนแปรงลูก อ่า แปรงอันอันไหนยาสีฟันครับ ยาสีฟัน ยาสีฟัน เออ ยาสีฟัน เออ รู้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาแปรงฟันกันแล้วรู้แปรงกับยาสีฟันกันแล้วเนาะ อ่ะ เริ่ม แปรงฟันทางด้าน ซ้าย
你好，啥？你好 you。你好吗？我很好。再见。再见。
กลม กลมกลม ลากลง ลากขึ้น อ่ หยัก ลากลงถูกต้องแล้วครับ เก่งตบมือหน่อย สวัสดีครับคุณครูก่อนสวัสดีครับ
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า
อ่ะอ่านโจทย์สิลูก
เขียนบอกว่ารูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตอะไรและมีกี่ด้าน
ข้อหนึ่งคืออะไรอะลูก
รูปสี่เหลี่ยม
ต้องเขียนว่า
รูปสี่เหลี่ยม
อันนี้ซ้ายไปขวา
ใช่ไหม
โอเค อันนู้น อันนู้น อันขวามาซ้าย
ขวามาซ้าย
安静เงียบ 懂了เข้าใจแล้ว 不懂ไม่เข้าใจ 举手ยกมือ 难ยาก 再说一遍พูดอีกครั้งหนึ่ง
安静，懂了，不懂，举手。
ค่ะ ในส่วนของการนิเทศ การเรียนการสอนนะคะ ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการนิเทศออนไลน์นะคะ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินการนิเทศออนไลน์คณะครูในทุกระดับชั้นนะคะ เอ่อ เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อ เอ่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับรู้รับทราบถึงปัญหาอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน เอ่อ รวมไปถึงการให้กำลังใจกับคุณครูผู้สอนในทุกระดับชั้น เอ่ เนื่องจากมีคณะครูหลายท่านมีความเครียดมากๆในเรื่องของการติดตามเด็กเข้าเรียน ติดตามเด็กเข้าเรียนไม่ได้ ติดต่อผู้ปกครองไม่ได้นะคะ คุณครูก็จะ เป็นกังวลมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้ให้ให้กำลังใจให้คุณครูได้ลองปรับกลยุทธ์ ในการจัดการเรียนการสอนดูนะคะ ก็ก็ทำให้คุณครูมีกำลังใจในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้เพิ่มมากขึ้น ค่ะ ค่ะ ในท้ายคลิปนี้นะคะก็จะมี ข้อค้นพบของคุณครูนะคะ ได้นำเสนอให้ทุกท่านได้เห็น แล้วก็จะมีความรู้สึกความคิดเห็นของท่านผู้ปกครองนะคะ ผู้ช่วยครูที่น่ารักของเรานะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ท่าน ติดตามรับชมไปจนถึงท้ายคลิปนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับใช้การเรียนการสอนออนไลน์ on hand นะครับผู้ปกครองมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับที่จะช่วย ขับเคลื่อนนะครับการเรียนการสอนให้ประสบความสำเร็จนะครับที่เราได้ตั้งไว้นะครับ
ดังนั้น จึงค้นพบว่าการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดเนี่ยนักเรียนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ผู้ปกครองให้ความร่วมมือ นักเรียนก็จะได้เรียนต่อเนื่องแล้วก็ ไม่ขาดตอน ส่วนนักเรียนที่เหลือ ก็เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้างเราก็คงต้อง เอ่อหาเวลา ซ่อมเสริมกันเท่าที่จะทำได้นะคะ สำหรับครูก็มีแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ผมเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้ทดลองใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายเกี่ยวกับการเรียนรู้กับนักเรียนของผม แล้วก็ด้านของนักเรียนนะครับคือเราได้พบว่านักเรียนผมเนี่ยหลายๆคนเลยสามารถใช้เทคโนโลยีได้ด้วยตนเอง แต่ว่าครูก็จะต้องให้เวลาให้เขาได้ฝึกเรียนรู้ เพื่อที่จะต่อยอดการเรียนรู้ของเขาในครั้งต่อๆไป แล้วก็ได้เห็นความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนของนักเรียนหลายๆคนครับ แล้วก็ด้านของผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยก็ ให้การสนับสนุนแล้วก็สามารถเป็นผู้ช่วยครูได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
เทคโนโลยีที่เราไม่ทันสมัยที่เราช้ากว่าผู้อื่นทำให้เราต้องกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ในเรื่องของ เทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อนำมาใช้ในการสอนเด็กเช่นค้นหาลิงก์ต่างๆค้นหาใน YouTube ว่า YouTube บทไหนลิงก์ตัวไหนที่ทำให้เด็กสามารถเรียนได้แล้วก็ทันต่อบทเรียนของเขานะคะ
ความคิดเห็นในช่วงที่เรียนออนไลน์นะคะทำให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียน และไม่ลืมบทเรียนเก่าๆที่เคยเรียนมา ส่วนคุณครูก็ติดตามผลงานและคอยเอาใจใส่เป็นอย่างดี และลดการระบาดของโรคค่ะ
ที่ให้เด็กเรียนออนไลน์ ก็ดีนะคะ เพื่อว่าให้เด็กได้ทบทวนการเรียนการสอนจะได้ไม่ลืม แล้วก็คุณครูก็ได้ติดตามการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี เพื่อให้เด็กได้ไม่ลืมในการเรียนที่ว่าได้เรียนได้สอนมา ก็ขอขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ว่าร่วมมือกับผู้ปกครองช่วยสอนเด็กๆได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ เรียนอยู่บ้านก็ ก็ ก็ดีค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไร ก็ไม่เหมือนกับที่อยู่โรงเรียน ถ้าอยู่โรงเรียนนี่ก็เขาจะรู้ มี รู้มากกว่าที่อยู่บ้าน อยู่บ้านก็เรียนไปคนเดียว นั่งไป ทำไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงโควิดนะคะ มันก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีอะค่ะ ดีก็คือได้อยู่กับลูกๆ ได้ใกล้ชิดลูกนานๆนะคะ แล้วก็ได้สอนลูกได้อะไรด้วย ไม่ดีก็คืองานมันหายากค่ะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ส่งไลน์ส่งการบ้านมาให้ ขอบคุณมากๆค่ะ